ค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กระมังชาแนลจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ว่านถุงเงินถุงทอง ด้วยความเชื่อของการปลูกต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ ตามตำราภูมิชาติ การปลูกต้นไม้ไว้ในบริเวณบ้าน ผู้ใดจะสร้างบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นมงคล ให้ปลูกต้นไม้ไว้จึงจะดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อท่านเริ่มปลูก ความเป็นสิริมงคลก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะจิตใจที่สงบไม่คิดฟุ้งซ่าน คือจิตใจที่มีแต่คุณงามความดี เมื่อท่านได้จดจ่อมีสมาธิอยู่กับต้นไม้ ท่านก็ได้บุญแล้ว และสีเขียวจากธรรมชาติเป็นพลังทางบวก มีงานวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ก็ได้แนะนำ หากเรามองสีเขียวจากที่ไกลๆ จะทำให้ร่างกายรับรู้ถึงความเป็นธรรมชาติ เกิดความสบาย การพักผ่อน และเกิดความโชคดี ทำให้ร่างกายเกิดความสบาย ผ่อนคลายความเมื่อยล้า วันนี้จึงขอเชิญเพื่อนๆ และทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับว่านถุงเงินถุงทอง ว่านถุงเงินถุงทองเป็นไม้ล้มลุก มีอายุหลายปี มีหัวอยู่ใต้ดิน มีลักษณะพิเศษอยู่ที่รูปใบ ปลายใบจะเป็นลักษณะเหมือนถุง ในต้นเดียวกันจะมีทั้งใบด่างขาวและด่างเหลือง จึงเป็นที่มาของชื่อถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทอง ชอบแสงแดดรำไร ชอบดินร่วน ชอบน้ำ สามารถปลูกริมน้ำได้ ด้านความเชื่อ ถุงเงินถุงทอง หรือว่านถุงเงินถุงทอง เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี มีความเชื่อว่าจะช่วยขับไล่คุณไสยดูดทรัพย์สินเข้าบ้านเข้าร้านค้า โดยเฉพาะร้านค้าจะช่วยทำมาค้าขึ้น ช่วยเก็บเงินเก็บทอง ว่านถุงเงินถุงทอง เป็นไม้มงคลสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ถ้าปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยป้องกันคุณไสยด้วย และมีอานุภาพทางการเงิน เพื่อความเป็นมงคล เกิดโชคเกิดลาภ ว่านถุงเงินถุงทองสำหรับผู้ที่เริ่มปลูกครั้งแรก หรือท่านที่ปลูกแล้ว ขอให้ท่านได้ถือฤกษ์ถือมงคล ปลูกในวันอังคารช่วงบ่าย เพราะถุงเงินถุงทองเป็นไม้ที่ให้คุณทางใบ และสำหรับท่านที่ปลูกเอาไว้แล้ว ก็ขอให้ท่านได้ถือความเป็นมงคล โดยในการรดน้ำทุกครั้ง หรือบางครั้งหรือแล้วแต่ท่านจะสะดวก ขอให้ท่านท่องคาถาว่า นะโมพุทธายะ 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 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ การดูแลต้นไม้ให้มีใบไม้ที่สวยออกดอก ก็เหมือนกับการดูแลบุคคลภายในบ้าน อย่าหลงลืมสิ่งใดไป หากเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นกุศล พลังความเชื่อความศรัทธา ย่อมทำให้เกิดปาฏิหาริย์ กราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ